ซัมซุงบอกว่าใจเย็นนะครับ เพราะเดี๋ยวเขาจะมีอัปเดตให้แบตเตอรี่ทนกว่านี้อีก Oh my god มันคือความลงตัวที่สมบูรณ์แบบมากจริงๆ เราจะพูดอีกครั้งหนึ่งนะ ว่ามันดีกว่าเดิมเยอะมากๆ บอกได้เลยว่าน่าจะทำมาตั้งนานแล้ว
Welcome to the restless side. Welcome to the rest.
Galaxy Watch four.
จริงๆ แล้วเนี่ยเราต้องย้อนความกลับไปตั้งแต่นดุจทำคลิป Google ไอ โอ เลยทีเดียวนะคะว่าโหนี่มันมีการพัฒนาอะไรบ้างของ Android ที่มีการพัฒนาขึ้นมานะคะแล้วก็จะพัฒนาต่อไปในอนาคต แต่ว่ามีอยู่หนึ่งอย่างที่เราเองก็พูดในคลิปเหมือนกันนั่นคือการจับมือร่วมกันระหว่าง Samsung แล้วก็ทาง Google นั่นเองทำไมต้องจับมือร่วมกันใช่ไหมคะมีการพูดว่าเขาเนี่ยจะมีการจับมือร่วมกันเพื่อพัฒนาระบบเกี่ยวกับ wearable หรือว่าอุปกรณ์สวมใส่แบบนี้นะคะแล้วก็เป็นการจับมือร่วมกัน ตอนแรกเนี่ยเราก็คิดว่าก็คงเป็นแบบอารมณ์ Tizen โอ เอส แล้วก็ใส่ความเป็น Google เข้าไปหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้ ปรากฏว่ามันไม่ใช่ มันมีความเจ๋งกว่านั้นก็คือว่ารอบนี้เนี่ย Samsung จับมือร่วมกันกับ Google ใช่ไหม แล้วก็มันเป็น WearOS WearOS เลยแหละ ที่แบตมันหมดเร็วๆนั่นแหละ รวมร่างกับ OneUI Watch ของ Samsung ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนาฬิกาของ Samsung เนี่ยจะใช้เป็นลักษณะของ Tizen โอ เอส จุดแข็งที่สุดของ Samsung คืออะไร แบตเตอรี่ดีมากในบรรดา Smart Watch ที่มีฟีเจอร์เยอะนะ แบตเตอรี่ของ Samsung ถือว่าดีมากๆ ไม่นับพวกแบบ Smart Band Smart Watch ที่เอาไว้แจ้งเตือนธรรมดา เพราะว่า Smart Watch ของ Samsung เนี่ยมัน beyond กว่านั้น มันไปไกลกว่านั้น แต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าเอาฟีเจอร์ที่แบบระดับเทพของ WearOS ที่มันอยู่ใน Google เนี่ยมาใส่ลงไป ผลก็คือสิ่งที่เราขยงที่สุดใน WearOS คืออะไร WearOS เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบฟีเจอร์เยอะที่สุด อลังการที่สุด และมันเป็นของ Google ดังนั้นพวก Google Services ทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ในระบบของ WearOS ของทาง Google เนี่ยทั้งหมดเลย แต่สิ่งที่ทุกคนเกลียดที่สุดคือแบตเตอรี่ไม่เคยอยู่ครบวันเลยนดุจบอกตรงนะ WearOS เนี่ยนดุจใช้มาหลายยี่ห้อหลายรุ่นเนี่ยผ่านหนึ่งวันเนี่ยลุ้นแล้วลุ้นอีกต้องเปิดเท่าที่จำเป็นหรืออะไรแบบนี้ ดังนั้นรอบนี้นะคะ Samsung กับ Google ก็เลยจับมือร่วมกันพัฒนาออกมาเลย กลายมาเป็น WearOS ที่มี OneUI Watch อยู่ แบตเตอรี่ดีเหมือน Tizen ฟีเจอร์เยอะเหมือน WearOS พูดมาขนาดนี้เข้าใจหรือยังว่าตัวนี้มันจะเจ๋งกว่าปกติยังไงบ้าง ส่วนมันจะทำอะไรได้บ้างเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ววู้ฮู้ intro มา
面白い明るいかわいいモダン。
นอกจากการพัฒนาขึ้นมาที่ดูน่าสนใจแล้วเนี่ยสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้ก็คือว่าเขามีระบบที่จะตรวจสอบร่างกายเลยนะ
StepGeek。
ไม่ใช่แค่ บี เอ็ม ไอ ธรรมดา แต่มันลึกไปกว่านั้น เดี๋ยวเราทำให้ดูแน่นอนนะคะ งั้นตอนนี้เดี๋ยวพาไปดูหน้าตาของเขาก่อนละกันนะคะสำหรับ Galaxy Watch สี่ เนี่ยตัววัสดุเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Watch สี่ Classic เนี่ยตัวนั้นจะเป็น Stainless Steel แล้วก็มีน้ำหนักที่ มากกว่านั่นเอง ด้านล่างนะคะยังคงมีเซ็นเซอร์นะคะในการวัดอัตราการเต้นของหัวใจ แล้วก็วัดตัวของออกซิเจนในตัวเลือดด้วย ส่วนปุ่มด้านข้างนี้เนี่ยนะคะดูเผินๆเหมือนเป็นปุ่มธรรมดาใช่ไหมแต่ปุ่มตรงนี้เนี่ยนะคะด้านบนที่มีแถบสีแดงๆนิดนึงเนี่ยนี่คือปุ่ม Home เราก็ว่ากันง่ายๆ ปุ่มดำๆเนี่ยที่ไม่มีแถบแดงเนี่ยคือปุ่ม Back โดย Galaxy Watch สี่เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง ขนาดนะคะก็คือ สี่สิบสี่มิลลิเมตรนะคะจะมีสีดำกับสีเขียว แล้วก็ สี่สิบมิลลิเมตรเนี่ยจะมีสีดำแล้วก็สี pink gold นั่นเอง ถ้าเป็น Watch สี่ Classic เนี่ยอันนั้นจะแมนๆหน่อยจะเป็นหน้าปัดระดับ สี่สิบหก มิลนะคะตัวเรือนนะคะผู้ชมจะมีน้ำหนักตัว สี่สิบ มิลเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเก้า กรัมเท่านั้น ถ้าเป็นตัว สี่สิบสี่ มิลเนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ สามสิบจุดสาม กรัม ตัวหน้าจอนะคะจะมีขนาด หนึ่งจุดสี่ นิ้วนะเป็นจอแบบ Super AMOLED นะคะความละเอียดคือ สี่ร้อยห้าสิบคูณสี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็จอเนี่ยเคลือบทับด้วยตัวของ Corning Gorilla Glass ดี เอ็กซ์ Plus อีกด้วย โดย Watch สี่ นะคะตัว สี่สิบ มิลเนี่ยจะเปิดตัวที่ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ส่วนตัว สี่สิบสี่ มิลนะคะตัวนี้จะเปิดที่ราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็แพงกว่า พันหนึ่งร้อย แต่ว่าตัว สี่สิบสี่ มิลเนี่ยจะมีรุ่น แอล ที อี ด้วยนะ ตัวชิปเซ็ตเนี่ยน่าสนใจมาก รอบนี้ใช้ Exynos ดับเบิลยู เก้าสองศูนย์ นะคะเป็น Dual Core ปกติเลยนะ WearOS จะใช้คู่กับ Snapdragon ซึ่งผลลัพธ์ก็คืออย่างที่เราทราบกันว่าแบตเตอรี่หมดเร็วมาก แต่ตัวนี้ Exynos ดับเบิลยู เก้าสองศูนย์ ที่เป็น Dual Core ห้า นาโนเมตรตัวนี้เนี่ยทำได้ดีเหลือเชื่อ เดี๋ยวจะค่อยๆเล่าให้ฟังนะ ROM สิบหก กิกนะคะ รุ่นนี้ RAM หนึ่งจุดห้า กิก แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเอ็ด มิลลิแอมป์นะคะ ระบบปฏิบัติการที่เราพูดเลยคือ WearOS ที่มีการครอบทับด้วย OneUI Watch สาม นั่นเองนะคะ การเชื่อมต่อเนี่ยรองรับทั้ง Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะคะ แล้วก็ Wi-Fi เนี่ยรองรับทั้งตัว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ยังรองรับตัวของ เอ็น เอฟ ซี นะคะ ทนน้ำทนฝุ่นนะคะในระดับ ไอ พี หกสิบแปด ทนน้ำได้ลึกถึง ห้า เอ ที เอ็ม กันเลยทีเดียว แล้วก็วัสดุเนี่ยเป็นระดับ Military Grade แปดหนึ่งศูนย์ จี ใช้ได้ตั้งแต่ Android เวอร์ชันหก ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงเวอร์ชันล่าสุดนี่เลย แล้วตอนนี้มันก็อยู่ในมือเราเรียบร้อย เราชอบมากๆเลยจริงๆสำหรับ Smart Watch คือถ้าวันนี้ถามตรงๆนะเราพูดตรงๆว่า Smart Watch ที่แบบเราอยากได้มากสุดเนี่ยคือ Smart Watch ที่รันด้วยระบบ WearOS แต่ว่าแบตเตอรี่ที่หมดเร็วมากๆ อย่างน่าเกลียดของ WearOS เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเชื่อว่าทุกคนแบบรู้สึกสยองขวัญอะเพราะว่ามันมันแย่มากๆ แต่พอมันมารวมกับ Samsung รอบนี้ปุ๊บเนี่ยคือมันดีขึ้นแบบมหาศาลมากๆ เอาเริ่มจากแบตเตอรี่ก่อนเลย แบตเตอรี่เนี่ยปกติ WearOS ไม่พ้นวันใช่ไหมตัวนี้เนี่ยใช้ได้อย่างต่ำนะนดุดลองใช้ดูเนี่ย สามสี่ วันเนี่ยสามารถใช้งานได้ แน่นอนว่าเราไม่ต้องมาลุ้นว่าวันหนึ่งมันจะหมดไหม แต่นี่อยู่ในเคสที่ว่าเราไม่ได้เปิดพวกอัตราการวัดหัวใจหรืออะไรตลอดเวลาขนาดนั้น เราเปิดเท่าที่จำเป็นนะคะ แล้วก็ใช้ในตอนนอนได้ด้วย ซึ่งเดี๋ยวตอนนอนจะมีการตรวจสอบสุขภาพอะไรอีกมากมายนะ ดังนั้นสิ่งที่น่าหายห่วงก่อนเลยนะคะ อย่างแรกก็คือแบตเตอรี่ดีกว่า WearOS ที่เราเคยใช้มาเนี่ยสามเท่าเป็นอย่างน้อยแน่นอน อันนี้เนี่ยบอกเลยนะคะ แล้วดูเด็กกระซิบถาม Samsung ด้วยว่าโอ้พี่ทำไงให้แบบอึดขนาดนี้ Samsung บอกว่าใจเย็นนะครับ เพราะเดี๋ยวเขาจะมีอัปเดตให้แบตเตอรี่ทนกว่านี้อีก โอ้ my god นะคะจุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจดังนั้น วันนี้ที่เรารีวิวจะได้ประมาณสักสามวันถึงสี่วัน แต่ถ้าในอนาคตเนี่ยมีการอัปเดตมาน่าจะได้มากกว่านี้ซะอีกดังนั้นเรื่องนี้น่าจะหายห่วงแล้วเนาะสำหรับการใช้งานนะคะก็เหมือนเดิมนะคะปัดด้านบนลงมาจะเป็นตัวการปรับตั้งค่าง่ายๆพวกปิดเสียงพวกไฟฉายนะคะหรือว่าการ setting ตั้งค่าต่างๆเนี่ยทำจากตรงนี้เลยปรับไปทางขวานะคะจะเป็นพวกโหมดสุขภาพต่างๆเช่นการออกกำลังกายการวัดต่างๆนะคะการนอนหลับหรือว่าดูอากาศนะคะรวมถึงปฏิทินการแจ้งเตือนต่างๆมากมายซึ่ง Samsung เรียกพวกนี้ว่า tile นะคะก็คล้ายๆถ้าแปลเป็นไทยก็คือเหมือนกระเบื้องอะแต่ว่าจริงๆมันเป็นกลมๆนะจะเรียกว่ากระเบื้องก็ไม่เชิงนะปัดด้านล่างขึ้นมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันก็จะเป็นพวกไอคอน shortcut ต่างๆที่เรียงตัวกันอย่างสวยงามนั่นเองนะคะอันนี้เราชอบมากเลยมันให้ความรู้สึกที่ดีมากมี Google Play Store ด้วยนะคะ Google Play Store เนี่ยแน่นอนว่าก่อนหน้านี้มันไม่มีเนาะเราก็จะเจอพวกแอปพลิเคชันต่างๆที่เราสามารถโหลดจาก Play Store ได้มากมายนะคะเช่น YouTube Music นะคะ Smart Thing หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็โหลดจากตรงนี้ได้แล้วก็มีแอปเด่นๆสำหรับ WearOS นะคะเยอะมากเลยอันนี้มี Spotify นะคะโอ้เยอะหลากหลายอย่างมากนะคะมีให้เราใช้งานกันแต่จริงๆแล้วเราคิดว่าตัว ROM สิบหกเนี่ยเราก็ใช้กันระดับหนึ่งแหละคงไม่ได้ใช้กันเยอะมากมายขนาดนั้นนะคะตัวแอปพลิเคชันการออกกำลังกายนะคะมีทั้ง Adidas Running นะคะ Strava นะคะตัวนี้ใครที่แบบเป็นนักวิ่งหรือเป็นนักปั่นจักรยานคงรู้จักเป็นอย่างดีนะคะมี Cardiogram ต่างๆให้เราเนี่ยใช้งานกันในจุดนี้ด้วยสตรีมมิ่งเสียงก็อย่างที่เราพูดไปว่ามันก็คือพวก Spotify Shazam นั่นแหละค่ะมาถึงเรื่องของหน้าปัดนาฬิกาบ้างนะคะรุ่นนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็น WearOS ใช่ไหมเราสามารถเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาได้แบบนดุจใช้คำว่าแบบมันมหาศาลมากไม่ได้จำกัดว่าสามสิบหรือห้าสิบแบบมัน มันเท่าไหร่ก็ได้นะคะและที่สำคัญเนี่ยเราสามารถเอารูปของตัวเองเนี่ยมาใส่ในนาฬิกาได้อีกด้วยเพื่อให้มันเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเป็นนาฬิกาของเราเองนะคะอันนี้น่ารักแล้วก็รู้สึกว่าเป็นการเติมเต็มที่ดีมากๆการจับมือร่วมกันเนี่ยมันก็คือการเติมจุดเด่นของจุดเด่นสองอันเนี่ยมารวมกันแล้วเราว่ามันเข้าท่ามากๆจริงๆเราอวยไส้แตกแน่นอนและดูเดี๋ยวคงต้องชื่นชมในจุดนี้จริงๆเพราะ WearOS เนี่ยมันมีปัญหาที่แบตจริงๆพอ Samsung มาแก้ปุ๊บเนี่ยมันน่าใช้ขึ้นเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะเอ๊ะหรือปัญหาจริงมันอยู่ที่ชิปเซ็ตกันแน่นะ คือพอชิปเซ็ตเนี่ยมันเป็น Exynos ปุ๊บเนี่ยเออมันดีนะปกติเรา WearOS มันจะเป็น Snapdragon ทั้งหมดใช่ปะล่ะเออถ้าใครใครเล่นพวก wearable หรืออุปกรณ์พวกนี้นะก็คงจะทราบเป็นอย่างดีแล้วว่ามันจะเป็นลักษณะแบบนั้นหมดดังนั้น Exynos เนี่ยดูเหมือนว่าถ้ามาเอาดีทางด้าน wearable ด้วยเนี่ยน่าสนใจมากขึ้นเยอะเลยนะต่อมานะครับเป็นคำถามที่เชื่อว่าทุกคนจะถามแน่นอนเราตอบไปทีละข้อแล้วกันหนึ่งรับสายได้ไหมคำตอบคือได้ค่ะสองคุยผ่านทางนี้ได้ไหมได้ค่ะคุยเลยใครรับสายตรงนี้ปุ๊บพูดจากตรงนี้ได้เลยนะคะมีไมโครโฟนในตัวเครื่องอยู่แล้วนะคะพูดออกไปได้เลยสามตอบ Facebook ตอบการแจ้งเตือนต่างๆได้ไหมคำตอบคือตอบได้ค่ะตอบได้เลยสี่พิมพ์ไทยได้ไหมได้ค่ะพิมพ์ได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษและอีกมากมายเพราะมันคือ WearOS ห้าพูดออกมาเป็นภาษาอื่นได้ไหมได้ค่ะอาทิเช่นสมมุติว่าเราจะตอบว่าเออเดี๋ยวจะกาให้นะปุ๊บทำได้ไหมทำได้ทุกอย่างทำได้หมดเลยนะคะเพียงแค่คุณเปลี่ยนแป้นพิมพ์เนี่ยเป็นทางหน้าของ Gboard เท่านั้นเองหรือว่า Google Keyboard นะคะคุณก็สามารถใช้งานได้เลยซึ่งเราสามารถโหลดจาก Play Store ในตัวนาฬิกาติดตั้งนะคะแล้วก็ปรับตั้งค่าทั้งหมดจากตรงนี้ได้เลยทั้งหมดและเนี่ยคือสิ่งที่เราพยายามจะบอกคุณผู้ชมไงว่าเฮ้ยมันได้หลายอย่างตอบได้ทุกอย่างนะคะคำตอบต่อมาดูรูปภาพได้หรือไม่ถ้ามีคนส่งมาคำตอบคือ ดูไม่ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะดูรูปภาพเนี่ยต้องกลับไปดูบนโทรศัพท์นะคะอีโมจิข้อความต่างๆเนี่ยสามารถดูได้แต่ถ้าเป็นตัวของรูปภาพเนี่ยจะไม่สามารถดูได้นั่นเองนะคะ การตอบเป็นยังไงบ้างสำหรับคีย์บอร์ดเนี่ยเราว่าถ้าเกิดว่าเราจะพิมพ์เนี่ยเห็นคีย์บอร์ดเล็กๆอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาพิมพ์เนี่ยกลับพิมพ์ได้แม่นยำมากจนน่าเหลือเชื่อมากๆเลยทีเดียวนะคะ น่าสนใจจริงๆว่าทำดีขนาดนี้เนี่ยได้ยังไงคือทำมาแล้วแบบรู้สึกประทับใจมากๆนะคะ จี พี เอส เนี่ยสามารถใช้งานได้นะคะผ่านทางนาฬิกาเลยค้นหาได้ทั้งการพูดนะคะแล้วก็การพิมพ์เลยมันครบจบจริงๆอย่างที่เราได้พยายามจะบอกคุณไปหลายๆครั้งว่าถ้าเกิดว่าการเติมจุดอ่อนของเขาเนี่ยมันคือการเอาจุดแข็งของอีกฝั่งหนึ่งมาใส่เนี่ยเราจับมือกันได้แบบนี้เนี่ยมันคือความลงตัวที่สมบูรณ์แบบมากจริงๆนะคะตอนนี้เนี่ยเราลองให้นำทางไปตลาดพระรามห้าดูเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบมุ่งหน้าไปทางนี้นะคะอีกสามร้อยเมตรอะไรแบบนี้เนี่ยก็คือใช้นำทางเนี่ยจากตัวนาฬิกาได้เลยเห็นไหมว่ามัน มันยอดเยี่ยมมากจริงๆอ่ะเรารักมากเลยอ่ะอืมส่วนถ้าถามว่าในมือถือเป็นยังไงใช่ไหมคะนี่เลยค่ะในมือถือเนี่ยมันก็จะขึ้นให้เลยนะคะในขณะที่นาฬิกาก็ขึ้นเหมือนกันก็คือใช้งานเนี่ยร่วมกันได้แบบไร้รอยต่อมากๆเห็นไหมชอบปะล่ะสิ่งที่เราชอบมากๆคือทัชสกรีนดีมากๆนะคะสีสันจอสวยงามมากๆแล้วก็ ยู ไอ ต่างๆเนี่ยน่าใช้งานมากๆเลยคือพอมันรวมกันแล้วมันลื่นมากไม่มีอาการค้างไม่มีอาการกระตุกแต่อย่างใดนะคะคราวนี้มาถึงจุดที่สำคัญมากๆเซ็นเซอร์แบบ บี ไอ เอ ค่ะเซ็นเซอร์ บี ไอ เอ เนี่ยเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะคะบนสมาร์ทวอชเนี่ยที่เราจะได้เห็นแบบพวกรายละเอียดต่างๆเนี่ยบนร่างกายของเรานะคะก็คือจริงๆก็เอาไว้วัดพวกสุขภาพร่างกายทั่วไปนะคะไม่ถึงขนาดแบบโอ้โหจริงจังเหมือนเครื่องมือการแพทย์มันไม่ได้ขนาดนั้นนะคะวิธีการใช้งานเนี่ยไอ้เจ้าโหมดนี้เนี่ยนะคะมันจะให้เราเนี่ยวางสมาร์ทวอชเนี่ยเอาไว้อยู่เหนือข้อมือนิดนึงนะคะหลังจากนั้นเนี่ยพอเราจะกดวัดปุ๊บเนี่ยเขาจะให้เอานิ้วกลางแล้วก็นิ้วนางเนี่ยวางไว้บนปุ่มแบบนี้เพราะว่าเมื่อปุ๊บเนี่ยก็คือรอนะคะรอจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่เขาบอกว่านิ้วเนี่ยอย่าไปแตะพวกร่างกายเรานะให้อยู่บนแบบปุ่มอย่างเดียวจริงๆหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่ออกมาก็คือมีน้ำหนักนะคะมีว่ากล้ามเนื้อเราเนี่ยมีเท่าไหร่มวลไขมันมีเท่าไหร่ไขมันในร่างกายมีเท่าไหร่ บี เอ็ม ไอ ยังไงมีน้ำในร่างกายเท่าไหร่ประมาณนี้เผาผลาญได้ประมาณวันละกี่แคลอรี่นะคะพวกนี้เนี่ยมันจะเชื่อมต่อกับพวก Samsung Health นะคะซึ่งอยู่ในแอปพลิเคชันของ Samsung อยู่แล้วนะคะสามารถโหลดเพิ่มเติมได้เลยจาก Play Store นั่นเองต่อมาเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยชอบมากๆนั่นคือการวัดการนอนของเราบางคนวัดการนอนพี่ใครๆก็มีตัวนี้เนี่ยยังมีฟีเจอร์ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างที่เราคิดว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักนั่นคือฟีเจอร์วัดการนอนกรนนั่นเองนะคะหลายๆคนมีปัญหาเรื่องการนอนกรนนะคะไม่ว่าจะเป็นสภาวะสุขภาพที่อาจจะแย่ลงอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับด้านของทางเดินหายใจบ้างนะคะหรือวิธีการนอนหรือท่านอนของเราต่างๆเนี่ยก็ล้วนแต่ทำให้เกิดการกรนได้ทั้งสิ้นนะคะโอ้มันมีปัญหามากมายถือว่าเป็นปัญหาระดับชาติอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะแล้วตัวเองก็แล้วแต่ว่าเป็นยังไงเราเชื่อว่าทุกคนต้องผ่านการกรนทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายบางคนแบบเหนื่อยจัดบางคนนอนผิดท่าอะไรต่างๆนานาก็จะเกิดปัญหาแบบนี้ได้นะคะตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยวัดการนอนกรนกับเรานะคะว่าเออเรากรนยังไงเสียงดังไหม ยังไงบ้างนะคะและที่สำคัญกว่านั้นเขายังสามารถวัดตัวออกซิเจนในเลือดเนี่ยในขณะที่เรานอนได้อีกด้วยนะคะแล้วว่ามันเป็นตัวเลือกในการช่วยดูแลสุขภาพที่มันดูแล้วมันมันสนุกอ่ะมันแบบเออว่ะมันทำได้หลายอย่างขนาดนั้นเพียงแค่เราเอาทุกอย่างไว้บนข้อมือของเราก็สามารถทำงานได้เป็นอย่างดีรวมถึงเนี่ยมันจะมีการแบบนอนด้วยนะคะว่าเราจะนอนกี่โมงตื่นกี่โมงนะคะวันนี้เขาก็จะเตือนเราว่าเอ้ยเนี่ยคุณวันนี้คุณต้องนอนได้แล้วนะอย่างนี้อย่างนี้คุณถึงจะนอนเพียงพออัตราการนอนนะคะดีไหมสกอร์นะคะคะแนนทั้งหมดในการนอนของคุณภาพรวมในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณทำได้ดีขนาดไหนอย่าให้โหมงานหนักนะมันก็จะมีการแจ้งเตือนเราตลอดเวลาซึ่งแน่นอนมันบังคับให้เรานอนไม่ได้หรอกแต่ว่ามันก็เตือนให้เราเนี่ยรักษาสุขภาพให้ได้มากขึ้นเหมือนกัน การออกกำลังกายต่างๆนะคะก็ดีเลยทีเดียวนะคะสามารถปรับตั้งค่าในตอนที่เรากำลังวิ่งอยู่นะคะด้วยการฟังเพลงได้ด้วยนะคะคือปรับไปทางขวาเนี่ยออกมาขวาไปซ้ายนะคะก็จะมีแบบเมนูของตัวเพลงออกมานะคะถ้าปัดจากซ้ายไปขวานะคะคือปัดเข้าในตัวนาฬิกาเนี่ยทางขวามือเนี่ยก็จะมีการตั้งค่ามีพักมีหยุดมีอะไรต่างๆนะคะอันนี้ก็ช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะออกกำลังกายได้เป็นอย่างดี ยู ไอ นะคะต่างๆเนี่ยก็จะมีการวัดค่าอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยอยู่ด้านล่างนะคะตลอดเลย ยู ไอ น่าใช้มากแล้วก็ลื่นมากนะคะเราไม่เคยเล่น Smart Watch ที่เป็น WearOS แล้วลื่นขนาดนี้มาก่อนเลยปกติ WearOS เนี่ยมันจะมีความกึกกึกกักกักจนมารุ่นหลังๆเนี่ยดีขึ้นมากแต่ถึงจะดีขึ้นยังไงไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามแต่นะดูบอกเลยว่าวันหนึ่งแทบไม่รอดเอาตัวไม่รอดเลยด้วยซ้ำแต่พอมันรวมเข้ากับตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะพูดอีกครั้งหนึ่งนะว่ามันดีกว่าเดิมเยอะมากๆมันอาจจะไม่ได้อึดเวอร์วังเหมือน smart band ทั่วไปที่มันใช้ได้แบบโอ้จะใช้ไปครึ่งเดือนเดือนหนึ่งมันไม่ขนาดนั้นแต่ตรงนี้นะสาม สี่ ห้าวันเนี่ยตรงนี้เราถือว่าเราพึงพอใจแล้วนะคะมันทำได้ดีมากๆจริงๆแล้วเราบอกเลยว่ารอบนี้เราขอปรบมือให้กับการร่วมมือระหว่าง Google และ Samsung เลยนะคะ เป็นการปิดจุดอ่อนของตัวเองอย่างแท้จริงนะคะแต่ Samsung เนี่ยยังเหลือเอกลักษณ์ของตัวเองไว้มากมาย OneUI Watch ก็จริงนะคะตัวนี้ยังมีระบบการสั่งงานด้วยเสียงอย่าง Bixby นะคะโดยการกดปุ่มข้างบนเนี่ยเอาไว้ได้ถ้าใครยังถนัดการสั่งงานด้วย Bixby ซึ่งจะสั่งงานเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็สามารถใช้งานได้อยู่แล้วว่าเอกลักษณ์ของ Samsung ก็ยังคงอยู่ตรงนี้เลยเหมือนกันนะนอกจากนั้นนะคะพอเราใช้ Galaxy Watch สี่ ปุ๊บเนี่ยจะมีแอปพลิเคชันตัวนึงชื่อว่า Galaxy Buds สอง สามารถที่เข้าไปปรับตั้งค่าของ Galaxy Buds ได้ด้วยนะเอออันนี้ก็ดีเหมือนกันนะแล้วก็ส่งอีเมลนะคะจาก Outlook ตรงนี้ได้มีเครื่องคิดเลขนะคะมี Spotify มี Message นะคะรวมถึงกล้องถ่ายรูปเนี่ยก็มีเหมือนกันไม่ใช่ตัวกล้องมันเป็นกล้องถ่ายรูปนะแต่ว่าตัวมันเองเนี่ยจะทำตัวเองไปเป็นอ่ารีโมทนะคะรีโมทเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยแปลว่าระยะไกลนะคะเราสามารถกดเป็นชัตเตอร์ได้อะไรได้นั่นเองและนี่คือ Galaxy Watch สี่ Series นะคะตัวนี้ไม่ใช่ตัวคลาสสิกนะคะเพราะได้ดูว่ามันน่ารักมากๆแล้วก็ผู้ชายก็ใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้น้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยก็ไม่ได้หนักมากสักเท่าไหร่เหมือนกันนะคะข้อดีเนี่ยวันนี้เราพูดไปเยอะแล้วนะคะก็มากมายก่ายกองเต็มไปหมดส่วนจุดพิจารณานิดหน่อยละกันก็คือเราคิดว่า การเปลี่ยนภาษาจากตัว Google Keyboard เนี่ยมันน่าจะง่ายกว่านี้สักหน่อยหนึ่งตัวนี้นะคะเวลาเราอยากจะเปลี่ยนคีย์บอร์ดเนี่ยเราต้องกดภาษาค้างไว้เพื่อเปลี่ยนแล้วก็ต้องกด back ออกมาอีก ซึ่งมันควรจะกดปุ๊บแล้วออกมาเลย ในข้อสึกของเรามันน่าจะง่ายกว่านั้น แล้วก็ตัวเวลาพูดเนี่ยมันจะ sync อยู่กับตัวของแป้นพิมพ์ของเราอันนี้เช่นตอนนี้แป้นพิมพ์เราเป็นภาษาไทย เรากดไมโครโฟนปุ๊บมันจะเป็นพูดภาษาไทย คือถ้าเกิดว่าตอนที่พูดเนี่ยสามารถเปลี่ยนภาษาได้ด้วยในตอนที่เรากดเข้าเมนูพูดในอนาคตต่อๆไปเนี่ยก็อาจจะทำให้การใช้งานเนี่ยมันดูง่ายขึ้น นอกนั้นเราไม่มีอะไรจะติเลยจริงๆ เราคิดว่าหลายๆคนกำลังอยากได้อะไรที่มันตอบโจทย์การตอบ message ตอบอะไรมาก ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าเขาทำได้ดีมากๆแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าทำให้มันง่ายขึ้นอีกสักนิดนึงเนี่ยเรามันจะสมบูรณ์แบบแล้วก็ perfect มาก ๆ เลยนะคะ นี่คือรีวิว Samsung Galaxy Watch สี่ และนี่คือนาฬิกา Smart Watch ที่ตอนนี้เราคิดว่าถ้าเราต้องการ Smart Watch ที่มัน smart จริง ๆ ตัวนี้ราคาก็ไม่แพงด้วย แล้วก็ฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆ ที่ให้มา เราบอกเลยครับว่าคุ้มทุกบาทที่คุณจ่ายไปอย่างแน่นอนนะคะ เชื่อเรา เราเชื่อเหลือเกินว่าวันนี้เนี่ยใครที่เป็นสาวก Android นะคะ จะได้เห็นการก้าวกระโดดอย่างแท้จริงของ WearOS จากทาง Google ที่ตอนนี้พอจับมือร่วมกับ Samsung ปุ๊บเนี่ยเราบอกเลยว่ามัน very good มากนะคะมันแบบมัน สามสี่ เท่ามันดีขึ้นแบบก้าวกระโดดมากๆ บอกได้เลยว่าน่าจะทำมาตั้งนานแล้วสำหรับวันนี้รายการของเราก็ต้องล่ำลาไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่เทปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์โอยาสุมินาไซนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
这要拜拜拜拜，我将要拜拜拜拜，这要拜拜拜拜，应当要拜拜拜拜。